นี่อันนี้นักมวยด้วยนี่ฮะพี่เปิดค่ายมวยเนาะ
ใช่ใช่
โอ้ สมัยพี่ต่อยมวยพี่ใช้ชื่อว่าอะไร
กรเพชรเพชรราชภัฏครับ
อะไรอีกทีนะพี่
กรเพชร
กรเพชร
เพชรราชภัฏหรือ
เพชรราชภัฏ พี่เลิกต่อยนานแล้ว
อุ้ยต่อยเลิกต่อยนานแล้ว
นานแล้วจอดรอรับงานวันจันทร์ครับ เอารถกลับบ้านไม่ได้ เพราะว่าถ้าออกไปรับวันจันทร์เช้ามืดต้องไปล้างแท้งแล้วก็รับงานแล้วก็ไปส่งเท็กซัสถ้าวิ่งรวดเดียวจะไม่ถึงครับ ก็เลยต้องเอารถจอดไว้ในแคนซัสซิตี้ใกล้ที่รับของ จะได้เพียงพอแบบว่า ต่อการยิงตรงไปส่งลูกค้าเลยคืนวันจันทร์นะ เพราะว่าไม่อยากเข้าเมืองดัลลัสเท็กซัสตอนกลางวันเพราะรถมันจะติดครับ ก็เลยเอานี่ฮะเจ้าชาไทยมาจอดที่โรงแรมนะ มาแต่หัวครับ หางอยู่ที่ล้างแท้งแล้ว เดี๋ยวไปรับเอา ล้างแท้งเสร็จก็รับงานแถวนั้นแหละครับ ก็เลยให้ครอบครัวมาหานะ เปิดโรงแรมให้นอนแล้วก็จะเล่นสวนน้ำกัน แล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะหาอะไรกินแล้วก็จะไปตกปลาที่บึงใหม่ หรือเป็นสวนน้ำสวนธรรมชาติอะนะ มีที่ตกปลาใหม่ก็เลยให้ลูกอะพกเบ็ดมาเลย พกเบ็ดพกกล่องอะไรมาพรุ่งนี้ก็จะพากันทำกิจกรรมแล้วก็ชาไทยก็จอดไว้นี่แหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปเล่นน้ำกัน ก็คือผ่านการคำนวณแล้ว ถ้าผมตอนแรกว่าจะเข้าบ้าน ถ้าเข้าบ้านมันต้องอ้อมไปแล้วกลับนะครับ เพื่อไปรับงานอ่ะ320 กิโลเมตร ซึ่งหัวเปล่าอย่างเดียวอาจจะหมดน้ำมันประมาณ 2-3,000 บาท ก็เลยมาเปิดโรงแรมนี้นอนครับคืนละ180 เหรียญ มันเป็น rate ของวันเสาร์อาทิตย์มันก็เลยแพงนิดนึงเพราะมันมีสไลด์ให้เด็กๆเล่นน้ำนะ แต่สระว่ายน้ำก็เล็กๆแหละครับ ซึ่งก็จ่ายมากกว่า แต่คือลูกได้มีความสุขใช่ไหมมันก็โอเคเสียเพิ่มอย่างผมมีสมาชิกของโรงแรมด้วยก็ได้ถูกลงมาหน่อยด้วยครับ แต่ถ้าวันธรรมดาไม่แพงประมาณ2-3,000กว่าบาทประมาณนี้ครับโรงแรมเนี่ยนะ อีกอย่างมันอยู่ไม่ไกลที่รับงานด้วยประมาณ100 โล อีกอย่างก็ลองคำนวณดูแล้วโอ้ถ้าเข้าบ้านไปเสียมา2-3,000ก็จริงนะ แต่ว่ามันต้องแต่เช้าตี 4เพื่อมาล้างแท้ง6 โมงอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ ไม่เอาดีกว่า เปิดโรงแรมนอนเสียเพิ่มอีกหน่อยอะไรเงี้ยลูกๆก็ได้มาเล่นในเมืองด้วยอะไรด้วยนะ หาตกปลาที่ใหม่ๆ เฮ้ยว่ายน้ำเป็นเว้ย ไปลูกไม่มีใครแล้วมีแต่เราจัดเลย ตอนนี้ก็พาไม่ใช่พาครอบครัว แฟนผมนะมีเพื่อนเป็นคนลาวเขาจัดงานเขาก็เลยชวนมาที่บ้านครับ มากินมาอะไรเงี้ยนะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วแหละ ไม่รู้เขาผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ แต่แฟนรู้จัก นี่ก็เป็น หมู่บ้านครับ ในเมืองละแวกใกล้ๆแคนซัสซิตี้แหละก็ประมาณไม่ใกล้หรอกก็30 กว่า โลได้มั้ง โอ้ไม่ใช่ดิ เออ38 โลได้มั้งครับวิ่งมา รถเต็มเลยนี่ คนลาวทั้งนั้นนี่ เขาจัดกันหลังบ้านนะ โอ้ย
รูปรอเนี่ย
นี่อันนี้นักมวยด้วยนี่ฮะพี่เปิดค่ายมวยเนาะ
ใช่ใช่
โอ้โหสมัยพี่ต่อยมวยพี่ชื่อใช้ชื่อว่าอะไร
กรเพชรเพชรราชภัฏครับ
อะไรอีกทีนะพี่
กรเพชร
กรเพชร
เพชรราชภัฏหรือ
เพชรราชภัฏ พี่เลิกต่อยนานแล้ว
อุ้ยต่อยเลิกต่อยนานแล้ว
นานแล้วตอนนี้มาเปิดค่ายมวยอยู่แคนซัสซิตี้นะ
ครับผม
ดูข้างในงานนะ จัดเล็กๆหลังบ้าน งานกันนะใช่ไหมโอ้ยนี่ดูดิเนี่ยอาหารนะ
ไทยเราทำอันนี้อร่อยมาก
อันนี้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
รวมมิตร
โอ้ยดูอาหารนี่ทุกคนด้วยนี่
อาหารทุกอย่างเลยมีอาหารลาวๆหมูอะไรเออแหนมข้าวลาบหมูนี่
โอ้โหอาหารนะ
ทำมาจากร้านซูชิพาม่า
เหรอ
เออจากซูชิพาม่า
เขามีขายด้วยพี่
ใช่ซูชิพาม่า
ขอบคุณครับ
ขนมจีน
อันนี้ที่ไหนพี่เนี่ย ตั้งแต่บา60,000สะดุดตามากเลยตอนนี้
อันนี้สลึงหนึ่งตีโป่ง
เอ้ยโอ้ยนี่อยากส่งลูกเรียนมวยกับพี่เขาเลย
เอาเราเอาเลย
มารู้จักกันในงานวัดครับ งานวัดก่อนหน้านี้กินอะไรลูกอ๋ออันนั้นพี่จ๋าครับแฟนของพี่เขาผมก็อาจสงสัยข้างบ้านไม่ว่าหรอกเขาขออนุญาตหมดแล้วนะครับ ขออนุญาตเพื่อนบ้าน เพื่อจัดงานขอตัวทานข้าวครับผม อาหารลืมเลยนะตกดึกยามค่ำคืนครับผม ส่วนมากในนี้ก็จะเป็นพี่น้องชาวลาวหมดเลยครับ ก็มีพวกเราคนไทย อยู่ไม่กี่คนมั้ง
นักร้องกันนะขอบใจหลายๆ